เฮ้ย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 
เอาดึงออกมา
เอาโจกเอาโอ้
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เนาะ นอนลง เอานอนลงดีๆแน่ ยังเศร้าเล่นละติ อืดอกอืดอก อืด อืดอก อืด บ่อยากอายแม่ๆเลยโอ้โห ก่อนขี้วัวตกไปแล้ว สุดยัง โอ้หันดากมาใส่คักๆเลยนี่ เสร็จแล้วลงน้ำได้โอเค เก่งมากมีมารยาท แหมไปเตะเฮ็ดหยังน้ำมันก็หมดตัว อย่าสะน้ำออกนอนลงเลย ข่าวนอนลงนอนลง เนาะ เป่าน้ำ เอ้ยหรือตนอ่างได้บัดนี้เด้ อันนี้อ่างสำรองนะ อ่างส่วนตัว เฉพาะข้างในคอกนะคะอ่างตัวนี้ บัดนี้พลิกข้างไหมพลิกข้างไหม ขาต้องได้ออกนอกพลิกข้างไหม ปีนข้าง ข้างนี้บ่เปียกเอาปีนข้างกัน นอนกินน้ำ เต็มอ่างอุ้งเลย ลุกได้ปะเนาะ ลุกได้ปะเนาะ ดื้อลุกขึ้น เออ รอตัดสิลุกบ่ได้ เฮ้ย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 
สั่นปะ
อืม อืม
เอาดึงออกมา
เอาโซ่ขอโซ่ขอโซ่
เอาโศกเอาโศกโอ้
เอา
จักใบ
ทันบ่
จักใบ
เลขยัง
สี่ใบ
ปาดติโท
เลขยัง
ใบเข่า ใบเข่าใบเข่าใบเข่า
ขี่ข้อคุณเลย
ใบเข่า
นี่ขึ้นขี่ข้อ
ปุ่นหอมแก้มปุ่นเด้ เอ้ยเนาะ หนึ่งสอง ไอ
นี่
้
นี่
ไอ้ นี่นี่
สิโต
นี่
มันเป็นกี่ข้อ
เออ โอ้เล่นดีเนาะโอ้
ถึกน้ำแห้งตะคือกูปากซะเนาะปากแตกซะเนาะโอ้กอดกอดไว้ดีๆ
สิไงหลังเลย
ตกขุมหลุมเลยได้นี่ ตกเลยได้นี่ เอ๊ะเนาะ
โอ้ยเจ๋งหลุดแล้ว
มักเล่นมักโยก
เจ๋งหลุด
โยกดีเลย
เจ๋งหลุด
เล่นดีเนาะ
นั่นนั่น
เห็นเจ้าของยังไปบ่ได้เด้อยู่นี่
ติดพอแห้ง
โอ้ติด
ไอ้พอขี่ขึ้นมัน
นั่นนั่นบ่ยอมวะ บ่ยอม บ่ยอมบ่ยอมถึงยามถึงน้ำแล้วคึกคักเลย
เอาถุงเท้ามาใส่
คึกคักเลยเอามันมันเอาโศกเอามันให้แม่แม่
มันขอโซ่กันนี่เอามัน
เอา
ได้เร็ว
นี่
เอา
เห็นผมเลย
จับเบิ้ง
เออเดี๋ยวขั้นอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาคัน
ลีลาอยู่ เอา
เอาทำมึง อันไหนมันน่ะเอา
เอา
เอาตัวใดมันสิหมาน
มันมาเด้อ
ปังปังเด้อปังปัง
เอาให้แม่แม่เด้อ
เอาปังปังเอา
เอามันหมานมันหมานให้แม่แม่
นี่
เดี๋ยวเห็นแต่พอ
<laughs> เอา
เอาดู
ขั้นลีลาแต่
ลีลาแท้
เอาไว้จับเปีย
ว้าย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 
อันนั้นจับอะไรแข็ง
นี่จับมันนี่
แข็งพอกา
เสียเอาแต่ข้างเทิงเลยนะ
เดี๋ยว
ลีลาอยู่
เสียเอาแต่ชุดสองใบ
ลีลาอยู่
อ่ะ
อ่านปล่อยมือมาเอาโซ่เขาโซ่เขาโซ่
มา
เอาโศกเอาโศกเอาโศกขอโศกแน
เอาดึงมาดึง
เสือจะไป่เรียนสาย
เอารางวัลนี่นะ
ขอโชคขอโชคขอโชค
เอารางวัล
เอารางวัลเร็วเลย
หาแต่แนวดิ
โอ้ย
เดี๋ยวเท้า
เจ้าแม่หลอดคือลีลาแต่เนาะ
ขั้นขาย
<laughs> เจ้าแม่หลอดเอ้ย
เอา โซ่เอาโซ่ให้แม่ก็ลูก
เจ้าแม่หลอดเอ้ย
เอา
เอา
จับเอา
ลีลาลีลา
เออเคาะ
โอ้โหเคาะ
โอ้
ไก่เคาะอีกเอา
เคาะแปลงก่อนมันมือนี่มัน
เคาะเคาะ เออมัน
มันหมดเลยไว้เออนั่นรุดละนั่น
โอ้
เอา
มัน
ได้แล้วนั่นใบหนึ่งนั่น
ตัวไหน
โอ้
จับเอาอีกเอาอีกก่อนเอาอีกก่อนเอาอีกก่อน
เอา
เอาอีกก่อนเอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง
เคาะแล้วเคาะแล้วเคาะเคาะเคาะแห้งเออนั่นโอ้โห
โอ้ มัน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  มันมัน มาแล้วเจ้าแม่หลอด
เลขยัง
67ใน2ใบ
โอ้
หาหนึ่ง
ได้ตัวโตนั่น ตัวโตเจ็ดเลยนะ
มันมันจ้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มันบอ ออกบอ เจ้าแม่หลอด <laughs> แต่บ่ออกแล้วระวังดีๆนะ
อ๋อ
ระวังนะ
แม่นนะ
แม่นนะ
แม่นเด้อ
อ่ะเอารางวัลรางวัล
ให้มันมันให้รางวัลคนเก่ง งบงบ
โหนโหน
ฮ้อนแน่ บ้านก็มันเริ่มภาวนาฮ้อนครับ
เอา อาบน้ำตัวดำปึ๊ดเนี่ย ตาเอ้ยเสียงไงตาเรียกมันเย้ เฮงเฮงปังปังหมานหมานรวยรวย <laughs> เจ้าแม่หลอด เจ้าแม่หลอดของแท้ของปลอมนี่
มันเด้อมันเด้อ
ฮะของแท้ของปลอมนี่
เอาของแท้เด้อวันนี้เด้อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตาเหลือกไหมเฮ้ยเฮ้ย เย้ เอ้ยเอ้ยเด็กน้อยตาเหลือก เด็กน้อยตาตี เด็กน้อยตาตีจ้า หือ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  หือ ขึ้นมา
ดึงยังไง
ขึ้นมาเยี่ยว
67กับยัง67กับ15ถ่ายมัน
067
15
แล้วก็อีหยังอีกตัวหนึ่งวะ อยากจับอีกติ
โอโสใหม่เหรอ
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ
<laughs> อยากจับอีก <laughs>
โอโสใหม่
เวลาอยากจับอีก เอาไว้งวดหน้าเอาไว้งวดหน้า ไว้งวดหน้าจ้า
ต้องใบเจ้าบ่
มัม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 
งานบุญ เขา บ้านยาง นะไปส่ง
ซักผม หมุน ย้ายเขา
สองมือเราไปว่าน มือ
อุ้ยท่ายืนเนี่ยเนาะ
แต่รับหวยมา
ไปรับไปเลย
แซ่บหลายจ้าแซ่บหลายจ้า
ไปมาแล้ว
อร่อยจุงเบยผมหนูเริ่มยาวแล้วนะ ผมหนูเริ่มยาวแล้วนะ
เอาไปเรียกเอาเลยสิ
ผมยาวมากเลยโย่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โบ มันมาเป็นชุดเป็นกวง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาหักแต่ขอบคุณค่ะ
มาแม็กใส่แผง
อี
เอาประจับเอาไว้ ตรงนี้
ได้กินแล้วขอบคุณค่ะเลยติ
ตรงมันมีอยู่ 300
เก่งมาก ไหนขอบคุณค่ะอีกคนเร็วๆเร็วๆขอบคุณค่ะได้ไหม
คุณค่า
เร็ว ขอบคุณย่านะคะสำหรับหญ้านะคะ ของแม่พรมณีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สั่งหญ้ามาให้สามสาวนะคะ แม่ลูกนะคะ นี่นะคะหญ้าโยนให้กินไปตั้งเยอะแล้วนะคะ ห่วยเด็กหน่อยมาดึงหยัง ฮะ เด็กหน่อยมาดึงหยัง หิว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 บอกพ่อ พ่อหิวหิวหิว เอามาป้อนเอามาป้อนเนี่ยหิวแล้วหิวแล้ว
897
เฮ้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  หิวแล้วจ้ะหิวแล้วจ้ะ ไปแล้วไปกินนมดีกว่า มัมมัมดีกว่า เข้าเต้าแล้ว กินมันแก้วแล้วก็กินนมต่อ
เต็มก็อยู่ดำอะไร
กินอิ่มแล้วก็นอนนอนบ่ไปเล่นน้ำตัว น้ำเหลือน้อยๆก็ดำกะละมังเลย
เน้นขยายแต่เอาเนี่ย
ล้างอ่างเองเลยบัดนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
แดดร้อนนอนนอนกับนอนบ่ได้โดน
แม่ๆบ๊ายบายจ้า